สวัสดีค่ะมาทำคณิตวันละข้อกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันเลยค่ะ โทรทัศน์จอแบนเครื่องหนึ่งมีด้านกว้างน้อยกว่าด้านยาวอยู่ 21 นิ้วและความยาวรอบจอเท่ากับ 158 นิ้ว เมื่อความยาว 1 นิ้วเท่ากับ 2.54 เซนติเมตร จงหาว่าโทรทัศน์เครื่องนี้มีด้านยาวกี่เซนติเมตรนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเราวาดรูป สี่เหลี่ยม ก่อนเลยนะคะ เป็นจอนะ เป็นรูปจอ โอเค จอ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รูปจอแบน เดี๋ยวแป๊บนึง เอาใหม่ จอ โอเค อันนี้ก็จะได้เป็นจอนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ด้านกว้างนะคะยาวน้อยกว่าเนาะเราก็ให้ด้านกว้างนะคะเป็น x เพราะว่าเรายังไม่รู้นะคะ ให้เป็น x นะคะ แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น x บวก 21 นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า ด้านกว้างจะน้อยกว่าด้านยาวอยู่ 21 นะคะ โอเค แล้วทีนี้นะคะ เราก็นำ ทั้ง 4 ด้านนะคะไปบวกรวมกันได้เลยค่ะ ก็จะเป็น x บวก x บวก 21 นะคะ แล้วก็คูณ 2 เพราะมันต้อง อันนี้เป็นแค่ 2 ด้านนะคะ เป็นแค่ 2 ด้านนะคะ ตรงนี้เป็นแค่ 2 ด้าน เราก็ต้อง คูณ 2 ตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค ก็จะเท่ากับ 158 นิ้วนะคะ ก็จะเป็น 2x บวก 21 เท่ากับ 79 2x เท่ากับ 58 นะคะ x เดียวเท่ากับ 29 นะคะ แล้วเขาบอกว่า จงหาว่าโทรทัศน์เครื่องนี้ มีด้านยาว กี่เซนติเมตรนะคะ กี่เซนติเมตรนะคะ เราก็ได้แล้วเนาะว่า x เท่ากับ 29 ทีนี้เราก็นำ 29 นะคะ ไปบวกกับ 21 ด้านกว้างก็จะเป็น 29 นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น เท่ากับนะคะ 50 นะคะ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า 1 นิ้วเนี่ยจะเท่ากับ 1 นิ้วนะคะ จะเท่ากับ 2.54 เซนติเมตร เราก็นำไปคูณได้เลยค่ะ คูณได้เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวเราคูณเท่าตรงนี้นะคะ 2 เดี๋ยวเราค่อยใส่จุดทศนิยมทีหลังนะคะ ก็คูณ 50 เดี๋ยวเราเยื้องศูนย์เอาไว้นะคะ เพราะว่ามันก็จะได้ศูนย์อยู่แล้วเนาะ โอเคอันนี้ก็จะเป็น 7ก็จะเป็น โอเค ทศนิยมนะคะ จุดทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น 127 เซนติเมตรค่ะ โอเค อันนี้คือคำตอบนะคะ วงไว้ข้างหน้าได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ